นี่คือการปักชำนะครับ เราปักชำด้วยกิ่งนะครับก็ได้นี่ครับ เสียบลงเลยนะครับเนี่ย ใช้ไม้ใช้กรรไกร เนี่ยเสียบลงไปข้างๆ เราจะนำไปปลูกที่อื่นได้นะครับหรือเราอยากปลูกใส่กระถาง ด้วยกันนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เราเสียบแบบนี้ หรือใครอยาก เสียบใส่ กระถางเล็กๆถุงเล็กๆไว้ไปปลูกที่อื่นเลยก็ได้ถ้าสูตรนี้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาปักชำ กิ่ง ของมะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมมะเขือเทศที่เราปลูกใส่กระถาง เราก็ปักชำได้แบบนี้เราตัดออก เราตัดออกจาก ข้างล่างที่เราตัดให้เตรียนให้โล่งเพื่อป้องกันแมลงเราก็สามารถมาปักชำได้นะครับเราก็ ตัดแบบนี้แล้วก็ใช้กรรไกร หรือภาชนะอื่นนะครับหรือไม้ที่ลงไปแล้วก็ ปักชำลงไปเลยนะครับใครอยากเอาไปปลูกนะครับหรือจะปลูกหนึ่งกระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กระถางเล็กๆหรือถุง แบบนี้ก็ปักชำลงไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมน้ำแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะครับหนึ่งฝาใส่กับน้ำห้าลิตรแล้วก็สามารถมารด ให้รากเขาติดง่ายนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้ทำแล้วเห็นผลได้ผลนะครับท่านผู้ชม ตามๆได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับน้ำเราก็ผสม นะครับเครื่องดื่มชูกำลัง หนึ่งฝากับน้ำห้าลิตรนะครับ หรือน้ำสองลิตรก็ได้นะครับ ไม่ต้องแช่นะครับก็ได้นะครับเพราะเราตัดใหม่ๆแบบนี้แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม เรา ตัดกิ่งแต่งกิ่งแบบนี้นะครับ มะเขือเทศของเรานะครับก็จะแตกยอดได้ใหญ่นะครับออกลูกได้ใหญ่ ออกผลได้ใหญ่ มะเขือเทศกระถางปลูกง่าย นะครับยกไปไหนก็ได้ปลูกโชว์ก็ได้ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ เราทำแบบนี้ เราก็สามารถได้ต้นมะเขือเทศได้หลายต้น นะครับนำไปปลูก ที่อื่นได้ปลูกลงดินปลูกใส่กระถางอีกก็ได้ท่านผู้ชม อ่าหรือเราอยากจะปลูกเป็นสองต้นนะครับ สองต้นดีกว่าต้นหนึ่งนะครับสองต้นแล้วก็สามารถ ใช้ ปุ๋ยเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ แล้วก็ไม้ก็เสียบอีกนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ได้สองกระถางนะครับ ถ้ากระถางใหญ่ก็ดีท่านผู้ชมถ้ากระถางเล็กก็ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะต้นเขาต้องการดินเยอะพอสมควรนะครับต้นไม้ถึงจะเจริญเติบโตวันนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ